So. Guten Tag, wie geht es dir? สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ที่ชาววอนแทสไพร์แมนนะคะตอนนี้เรากําลังอยู่ที่ร้านขายอุปกรณ์ตกแต่งบ้านกันนะคะพอดีว่าก่อนหน้านี้ได้สั่งโต๊ะแล้วก็เก้าอี้เอาไว้นั่งเล่นที่ระเบียงหลังบ้านค่ะที่ร้านก็จะมีบริการส่งของให้ด้วยนะคะแต่ว่าเราเลือกที่จะมารับเองมารับเองก็จะถูกกว่านะคะแต่ว่าถ้าร้านไปส่งเขาจะคิด60ยูโรค่ะที่ร้านก็จะมีรถขนส่งให้เช่าค่ะโดยเขาจะคิดราคากิโลเมตรละ50เซนค่ะก็ตก ประมาณกิโลเมตรลั1 8ถึง19บาทค่ะแต่ก็เห็นเขาเขียนไว้ข้างรถว่า9ยูโร95เซนต่อชั่วโมงนะคะถ้าคิดเป็นชั่วโมงมันก็น่าจะคิดง่ายกว่านะร้านนี้อยู่ห่างจากบ้านประมาณ16-17กิโลไปกลับก็เกือบ40กิโลเลยค่ะมีรถให้เช่าค่ะแต่ปรากฏว่าในรถมีสายลัดอันนึงสั้นๆดีนะที่พี่ทอมรอบคอบเอาสายลัดติดรถมาด้วยตอนมาเรามาอีกทางนึงแต่ว่าตอนกลับพี่ทอมก็พากลับทางนึงค่ะ างนี้ก็จะเห็นธรรมชาติเห็นวิวเยอะกว่าแต่เดี๋ยวนะเธอเห็นท้องฟ้านั่นไหมเห็นเงาของเมฆหรือเปล่านี่ไม่ใช่การลองเพลงนะแต่กำลังจะบอกว่าฝนมันกำลังจะตกเร็วๆนี้จ้าตอนที่พวกเรากำลังขับรถไปรับของที่นู่นเนี่ยท้องฟ้าแจ่มใสมากไม่มีท่าทีว่าฝนจะตกแต่พอขับรถใกล้มาถึงบ้านเท่านั้นแหละฝนตกเลยจ้า วันนี้เป็นวันที่พวกเราคิดว่าสู้ชีวิตแล้วนะแต่ปรากฏว่าชีวิตมันสู้กลับทั้ทุกคนพอถึงบ้านพี่ทอมก็รีบเปิดกล่องทันทีค่ะเพื่อที่จะขนของออกทีละชิ้นเอาจริงๆครับเอาไปทั้งกล่องเนี่ยมันหนักนะคุยกันบนรถพี่ทอมบอกว่าวันนี้เราไปรับพ่อมาช่วยขนดีไหมทำสองคนอ่ะไม่น่าจะทำได้ เราก็คิดว่าเอา้าเราจะเอาคนแก่มาทรมานทําไมทําไมจะทําไม่ได้สองคนก็ทําได้เดี๋ยวจะทําให้ดูถึงเธอจะเห็นฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กผอมแห้งแต่ฉันก็ไม่แรงน้อยนะฉันเป็นผู้หญิงที่หนักเบาเอาสู้อยู่เดอ้อฉันไม่ใช่ผู้หญิงสําอางนะหนักกว่านี้ฉันก็เคยทํามาแล้วเราเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เกิดในยุค90ไหนใครเกิดในยุค90บ้างขอเสียงหน่อยในชีวิตตอนเด็กของเราเนี่ยลำบากมากอ้อมเกิดมาในครอบครัวที่พ่อแม่ทำเกษตรกรรมนะคะ ทำไร่ทำนาเป็นอาชีพหลักลูกชาวไร่ชาวนาเนี่ยเขาก็จะสอนให้เราทําเป็นหมดทุกอย่างนอกจากใครที่เกิดมาในครอบครัวที่ร่ํารวยอยู่แล้วก็จะไม่ลําบากเหมือนเราค่ะในวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยมีน้อยมากที่จะได้นอนดูการ์ตูนอยู่บ้านเฉยถ้าวันไหนที่ได้อยู่บ้านนะวันนั้นน่ะต้องซักผ้าให้กับทุกคนในบ้านหรือไม่งั้นก็ต้องเลี้ยงน้องอยู่ที่บ้านจานอกจากนั้นนะเราก็ยังต้องไปช่วยที่บ้านถอนกล้าดํานา เกี่ยวข้าวเก็บข้าวแล้วก็ช่วยสีข้าวด้วยคะ่ะในวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยบางทีก็ไปรับจ้างค่ะไปรับจ้างหยอดข้าวโพดใส่ปุ๋ยหักข้าวโพดเก็บถัว่วเก็บฝ้ายเก็บพริกเก็บดอกดาวเรืองเก็บถั่วเขียวไปเกี่ยวถั่วเหลืองรวมถึงแม้กระทั่งโลกปอจากทุกคนแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยไปรับจ้างก็คือไปรับจ้างตัดอ้อยแล้วก็เกี่ยวงานนี่คะ่ะเพราะว่าเป็นคนที่กลัวหนอนมากช่วงชีวิตในวัยเด็กตอนนั้นน่ะมันถือว่าลําบากนะแต่ก็คือมันมีความสุขอะ ได้ไปทํางานกับเพื่อนๆมันมีความสุขทุกครั้งตอนนั้นอะไม่มีโซเชียลอะไรเลยไม่มีโทรศัพท์ไม่ค่อยมีทีวีนะชีวิตอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนๆนอะมันเป็นอะไรที่สนุกมากเวลาที่เราย้อนกลับไปในวัยเด็กอะมันคือช่วงเวลาที่เรามีความสุขที่สุดแล้วอะแต่มีสิ่งหนึ่งที่เราไม่ชอบทุกปีเลยก็คือช่วงทำนาค่ะ ซึ่งช่วงทำนานเนี่ยพ่อแม่ก็จะพาไปนอนนาน,นะคะพาะว่าไม่อยากจะเดินทางไปกลับบ้านทุกวันถึงแม้ว่าเราจะไม่อยากไปนอนนานแต่เราก็ต้องไปค่ะเพราะว่าถ้าอยู่บ้านไม่มีคนดูแลเพราะว่าพวกเราก็ยังเด็กตอนนั้นก็มีพี่สาวอยู่ด้วยค่ะเวลาที่เราไปนอนนานเนี่ยแล้วเ,เราต้องไปโรงเรียนเนี่ยต้องเดินลัดทุ่งนาน,นะคะรองเท้ากระโปรงะคะ่ะเปื้อนมากกว่าจะไปถึงโรงเรียนเพราะว่ามันก็ไกลยอยู่ได้เงินไปโรงเรียน3บาท สามบาทเนี่ยต้องแบ่งกับพี่สาวคนละบาท50นะบางวันก็ต้องห่อข้าวไปกินกับข้าวที่ห่อไปก็จะมีไข่ทอดไข่ต้มหรือบางวันไม่มีกับข้าวนะก็ห่อข้าวไปเฉยเฉยแล้วก็ไปซื้อกลับที่โรงเรียนเอาเราคิดว่า,าครอบครัวเราไม่มีตังค์แล้วนะแต่ว่าเพื่อนบางคนน่ะไม่ได้ตังค์ไปโรงเรียนก็มีแล้วก็สมัยนั้นเนาะกับข้าวอาหารกลางวันเนี่ยมันถูกมากจริงๆส้มตำถุงละบาทผัดหมี่ถุงละบาทเนี่ยถุงใหญ่มากๆย้อนกลับไปในวัยเด็ก ก็คิดว่าเอ้ยทำไมครอบครัวของเราลำบากจังวะความจนมันน่ากลัวจริงๆค่ะแต่ก็ไม่มีใครที่อยากจะเกิดมาจนหรอกเนาะกว่าจะมีกว่าจะได้ดีขนาดนี้ครอบครัวก็ต้องผ่านอิกกิตมาเยอะแยะก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่ที่ช่วยส่งเสริมลูกคนนี้ให้ได้เรียนสูงๆได้มีอาชีพที่ดีได้มีอนาคตที่ดีเล่าไปเล่ามาคลิปนี้ก็จะจบแล้วมีแต่เรื่องในอดีตล้วนๆเกือบจะลืมบอกไปว่าวันนี้เสียค่าเช่ารถไป38ดยูโรค่ะ